อ่ะ
ขวดนมเปรี้ยว
ขวดนมเปรี้ยว นี่อะไรคะ ดินน้ำมัน นี่รู้จักไหม
แป้ง
ผงขาวๆคล้ายแป้งเลยคืออะไรคะ หืม เบกกิ้งโซดา อ่า อะไรนะคะ
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา อ่า อันนี้อะไรเอ่ย น้ำส้มสายชู อันนี้อะไรคะ สีผสมอาหาร อ่ะ อันนี้ หลอดอะไรคะ มันดูดได้ไหมคะ อ้าว มันมีที่ช่องให้ดูดไหม เขาเรียกว่าอะไร หลอด หลอดโยด อ่า
แก้ว
อุปกรณ์ที่เราจะทำเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิด อ่า ลงมือทำกันเลย พร้อมหรือยังคะ อ่า โอเคค่ะ
คุณแบงค์ ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยค่ะ ยี่สิบอยากดูสีมันแล้วอ่ะ เลยเอาเลย วิ่งไปปอ ใบปอบีบสวยมาก ใช่ใบปอบีบสวย ใส่เลย ไปเอ๊ะ มันน้ำตกเลย
อ่าตักใส่อีกกินกินตัก
อันนี้หนูจะใส่ก่อน เอากุ้ง ต้องใส่
สาม
ฟองขึ้นเอาเลย ใส่เลย ไม่พอวิ่ง ดีดี เอาใส่เอาอีก ควันออกมาเลยจังเลยค่ะคุณครูเอา